มาค่ะ พาล้างระบบแล้วเข้าเมืองไฉไลกันนะคะ ไปที่โคม จิ้มไปที่โคมเพื่อล้างระบบก่อนเนาะ มองข้างบนนะคะ จะมีเหมือนตัวเลขอยู่ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8แล้วแต่ของแต่ละคนนะคะ จิ้มเข้าไปที่ตัวเลข แล้วก็กดกากบาทออกเลยค่ะ แล้วเข้าโคมใหม่นะคะ เข้าไปใหม่เสร็จแล้วเราไปคัดลอกลิงก์ไฉไลซิม K4 นะคะ เข้ามาวางเนาะ อันเนี้ยคือลิงก์ที่ไม่มีใครเลยนะ เสร็จแล้วก็เลื่อนค่ะ เลื่อนให้ไปล่างสุดเลยนะคะ มันจะมีคำว่า check out my account ร้านค้าอยู่นะคะ ไปที่ my account ก็ได้นะคะ หรือจะจิ้มไปที่รูปคนข้างบนเห็นไหมคะ รูปคนก็ได้นะคะ จิ้มเข้าไปเสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบค่ะสำหรับคนที่ลงระบบเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีก็ให้ลงทะเบียนก่อนนะคะวันนี้จะมาสาธิตการลงทะเบียนเนาะ ช่องแรกนะคะ ให้ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ช่องที่ 2 คือรหัสผ่านภาษาอังกฤษบอกตัวเลข ช่องที่ 3 คือเบอร์ฟิลโค้ด ช่องที่ 4 คือโค้ดนะคะ ไปขอจากผู้แนะนำนะคะ